ชีวิตชาวนาเฮา ถ้าบ่ดิ้นรน เฮาก็บ่ได้กินนะครับผม จั่งซี้ก็ครับ ชีวิตชาวนาเฮา เฮาต้องดิ้นรนเอานะครับ ลูกชาวนา ลูกชาวไร่ชาวสวน เฮาก็ต้องดิ้นรนต่อสู้กับอุปสรรค บ่ว่าฟ้าฝนจะเป็นจั่งใดเนาะครับ ถึงหน้านาไปแล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดนานะครับผม ตรงนี้ก็เป็นนาปีนะครับ บ่สามารถจะเฮ็ดนาปังได้ครับผม <coughs> ความอุดมสมบูรณ์ของเฮา มันก็อยู่ที่ฝนฟ้าอากาศนะครับผม บ่สามารถจะบอกได้ว่าฝนจะมามื้อใด ตกนี่จะตกมื้อใดนะครับผม เสี่ยงกับฟ้าฝนนะครับผม การทำนาฤดูฝนนะครับ นี่คือชีวิตชาวนาของเฮานะครับผม อยากจะบอกไว้ว่า คันเฮาบ่สู้ เฮาก็บ่มีกินนะครับผม อย่างที่เขาเจ้าว่าครับ หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดินนะครับผม เฮาเป็นชาวนาสันหลังของชาตินะครับผม จะตอบได้ว่า ถ้าเฮาบ่สู้ เฮาบ่อดทน เฮาก็สิบ่มีกินนะครับ เฮาต้องขยันเท่านั้นนะครับผม ว่าเฮาเป็นอาชีพใดเนาะครับผม เฮาบ่อดทน เฮาบ่สู้ เฮาบ่มุมานะ เฮาก็บ่มีอยู่มีกิน บ่มีใช้นะครับ เงินทองมันเป็นของหายากนะครับผม เหงื่อเฮาบ่ออก เฮาบ่ใช้แรงกายแรงใจเฮา เฮาก็บ่ได้เงินนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของการใช้แรงงานนะครับ คือชาวนานะครับผม เอาเป็นว่านะครับผม จั่งใดเฮาก็เป็นชาวนากระดูกสันหลังของชาติคือเก่าล่ะครับผม บ่ว่าจะเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับ เจ็บป่วยเอ็นอุ่นส่ำใดนะครับผม เฮาก็เป็นลูกชาวนา เฮาก็มาได้นะครับผม คันไผคิดฮอดบ้านนะครับผม เฮาก็ นี่แหละครับ การจะเป็นชาวนาได้ บ่แม่นว่าจะเป็นได้ง่ายๆ ครับผม เฮาต้องมีความอดทนนะครับ มีความเป็นอยู่นะครับ ที่ยามแล้งนะครับ เฮาก็ต้องไปหา สู้แรงงานในต่างถิ่นนะครับผม แล้วก็ยามฝน ยามทำนา เฮาก็กลับมาอยู่บ้านมาทำนานะครับผม นี่ก็คือชีวิตชนบท ชีวิตชาวอีสานของเฮานะครับผม ดิ้นรนเอานะครับผม ชีวิตชาวอีสาน ชีวิตชาวนานะครับ บ่มีไผบอกได้ดอกครับว่าเฮาจะเป็นจั่งใด เฮาต้องกำหนดชะตาชีวิตของเฮานะครับผม ทุกคนเฮาต้องกำหนดชะตาชีวิตเฮาได้นะครับผม คือเข้ามา เอ้ย เอา ถอนหายใจไปครับพี่น้อง <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวชีวิตชาวนา ผมจะเว้าไป อธิบายไปส่ำนี้ก่อนนะครับผม บ่ว่าจั่งใดเฮาก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับ พี่น้อง เบิ่งดวงตะวันนะครับ เบิ่งดวงตะเว็นนะครับผม ก็มีขึ้นมีลงคือกันกับชีวิตคนนะครับ เป็นตามอัฐจักรธรรมชาตินะครับผม ดวงตะเว็นนะครับ ดวงตะวันนะครับผม หรือดวงอาทิตย์นะครับผม ก็มีออกและตกนะครับผม ที่เป็นอยู่กับธรรมชาตินะครับผม คนเฮาคือกันนะครับ ชะตาชีวิตของเฮา มีขึ้นมีลงตามวัฏจักรนะครับผม ตามอัตภาพของมนุษย์นะครับผม แบบว่านี่จั่งใดเฮาก็มา อ๋อ มีข้าวอยู่ มีข้าวอยู่ มีหลายอยู่ดอก หญ้ามันเริ่มตาย หญ้ามันเริ่มยุบแล้ว